อย่าลืมอย่าลื
<laughs>
ม
พี่แทนพี่ไปลงอะไรอ่ะ
ลงอะไรกูยังไม่โดดไอสัตว์นี่พาคุณหลอนไอ้เหี้ย
ไม่ ผมถามพี่ว่าพี่
อ๋อ
พี่ปิ๊กอะไรอยู่ติ๊กอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้ตอนเกิดไง
ไม่ก็เราลงเราลง
ตอน
shelter ไง
ใช่ระวังระวังรอบนี้
อ่า พี่จะลงรูไหน
รูหน้าสุดเลย
เอ
อ๋อ่
อจากที่เฮ้ย
อ๋อรูที่มึงคิดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูไปลง
เฮ้ยมีคนมาว่ะ
มึง
ลง
จากที่มองมีร่มว่ะร่มเหลืองอะที่เป็ดปะวะ
ลงรูหลัง
ไหนวะที่เป็ด
เนี่ย มาบ้านกูเลยเนี่ยเพื่อนมึงดูดิ
เฮ้ยไปช่วยไอ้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 กีหน่อย
ใช่เลยสัตว์
เออหันหันไปไม่ทันพี่ผมหันไปไม่ทันแล้ว
ไหนวะไอ้กินอยู่ไหนวะ
กินอยู่บ้านเดิมอ่ะกินจะลงบ้านเดิม
ไอ้กินมาหากูได้ปะ
ได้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 เฮ้ยเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูหน่อยเฮ้ยมึงออกขวาออกขวาออกขวาออก
เฮ้ย
โอเคมึง
ขวาออกขวาออกขวาออกไปฝั่งเนี้ยออกไปฝั่งฟาร์มตีเป็ดตีเป็ดใช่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 มันไม่ลงมันไม่ลง
อ๋อ
กินกินมีรถรถรถดาเซียสีเขียวเห็นปะ
โอเคโอเค
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือเออ
ไอสัตว์ทำท่าอ๋อกูรู้แล้ว
เฮ้ยมันจะไปเอาบ้านเราว่ะมันจะไปเอาบ้านนี้มาให้ละ
ใช่ใช่สองคน
ผมไม่มีรถว่ะ
สองคนสองคนที่ไม่เอาสองคน
มีดาเซียอันเดียวสี่แยกกูไม่มีแล้วก็มีอีกคันนึงมึงขับตรงไปตามถนนน่ะก่อนเข้าไมต้ามีอยู่คันนึง
กูมีรถ ไปวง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  โอ้โห
โอเคโอเคโอเคเอ้ยรีบฟาร์มรีบฟาร์มรีบฟาร์มเดี๋ยวรีบไป
เออเออเออ
ก่อนเข้าไมต้ามีคันนึงอะกิน ถ้าจะเอารถนะมันจะทันหรือเปล่า เขาดักแล้วมั้ง
เราไม่เรามีรถน้อยมากเลยอะ
ตอนนี้เรามีสองคันตอนนี้เรามีสองคัน
ใช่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 
อีกสองคันก็ได้
เฮียปืนอยู่ไหนหมดวะไอ้สัตว์
ไม่ได้ ไม่ได้พี่แทน
เฮ้ยแทนกิฟแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้เลยถ้ามึงว่างอ่ะกูต้องวิ่งลงฝั่งนี้กันสัตว์ไม่มีของเลยเฮียเพิ่งลงมาเพิ่งเหยียบพื้น
ถือไว้อยู่ถือไว้อยู่
เชี่ยมพร้อมแล้วว่ะ
เฮ้ยไวยังวะ เอาแต่โกไดกล้ามรวยใช่ปะ
อะไร
เฮ้ยมีคนพี่แทนนี่หว่า
สัตว์เอ้ย
อันนี้ต้องเตรียมตัวมาดีแล้วเนี่ย
กู กูโลกจัดเลยบอกมีคนน่ะไอ้เฮียกูไม่มียังไม่มีเฮียอะไรเลยตอนเนี้ย
กูว่ากูรู้สึกกูสัมผัสได้ถึงความเป็นเรื่องของไอ้ก้าวันนี้ปะกูไอ้ก้ามาไว้แทน
เออ กล้ามันเอาแล้ว
วันนี้วันนี้ผมผมติผมนอนแปดชั่วโมง
กูไป แค่แค่
เฮ้ยมีคนยิง
กูกูกูอันนี้กูยิง
วันนี้พี่นอนมาสี่
มาสี่
นอนมาสี่อย่างนั้นเหรอ
นอนน้อยสำหรับพี่คือ ยิงแม่นแต่หัวไม่แล่น <laughs> นอน
บ้านนี้
อะไรวะ
บ้านนี้ยิงกันมาสิโอ้ยยายแค่พี่บาสว่ะ
ไม
เรียบร้อย
พี่บาสตายเป็นกูที่กูมาร์กอ่ะ
่
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วพี่บาสไม่ตั้งใจเล่นวันนี้
เราไปแจกทีมตองเคอีกแล้วไอ้สัตว์
รวยแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยทีมตองเคได้สี่แต้มอีกแล้วอะครับ
พี่บาสเขาไม่ตั้งใจเล่นครับวันนี้
เมื่อไปเจอพวกพี่บาสบ่อยจังวะ
ไม่
โดดยังไงให้มันเจอพี่บาสบ่อยจังวะ
ต้องบอกพี่พาสโดดยังไงให้ไปเจอเขา
<laughs> ไอ้เหี้ยเจอ
เฮ้ยขอบ
ไอ้พอ
กันยัง
สามว่ะ
ไอ้พอพอพร้อมแล้วนะ
บ่อย อ่ะพร้อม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 กูขับปืนเคาะแต่ว่าไปได้
ผมออกไปไงอะพี่ไอ้ตรงเนี้ย
บันไดบันไดกล้ามีบันไดทางขึ้น
กูอยากจะบอกว่ากูมีแค่ปืนกลกระบอกเดียวปืนเคาะยังไม่มีอีกแล้วไอ้สัตว์
ฟาร์มได้อีกเปล่าฟาร์มได้อีกเปล่า
ผมพร้อมละ
บ้านนี้มีมินิแทนมาแวะเอาก่อนได้
มีมีมีแล้วได้ได้ได้ปืนเคาะแล้วแต่ว่าไม่มีนี่ว่ะ
เฮ้ยกูเอากูเอามินิ
นั่นน่ะตรงที่กู mark
ไม่มีไม่มี scope ไปเฉย
กูขาดสะโพกไกลเหมือนกัน
ผมไม่มีแม็กว่ะ
ใช่ขาด scope ไกล
ใช่แม็กนี่ตัวสำคัญเลยเนี่ย
เอดาวา
โอเค
ใครเอาท้าย เอ็ม โฟร์ พี่
เรา
มีละมีละ
เราจะมูฟเลยปะ
มุบเลย
มุมเลยมุมเลย
ไม่รู้เราช้าเกินไปหรือเปล่า
คลิปได้ยังเอาใช่ปะแทน
ไปแล้ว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 
โอเคโอเค
พี่มารับผมที
เดี๋ยวไปรับไอ้แทนเอาคลิปแดงเปล่า
อ่าแต่กูยังไม่มีไอ้นี่เลยวะไม่มี scope ไกลมี เอส อาร์ แต่ไม่มี scope ไกล
เออ
แย่มาก
สภาพเดียวกันไอ้เหี้ยกูว่าใกล้สุดของกูคือ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยมันจะว่าใครยิง
ภาษา
โทษโทษโทษ
เฮียบอยตั้งแต่เมื่อวานไอ้สัตว์เดี๋ยวกูวิ่งไปหาบอยแล้วกันทั้งนั้นนะบอยมีรถใช่ป่ะ
เออเออบอยมีบอยมีบอยมี
อะไรนะ
มึงมีรถเนาะวิ่งไปหามึง
เชี่ย
อย่าแก้ เดี๋ยวก่อนเลยเลย
โทษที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 
โอ้ยยัดแม่ปวดขี้
เฮ้ยผมปวดเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห
แม่งแพมออกมา
โอ้โหแพมด้วย
สัตว์
เขาเรียกเขาเรียกว่าหนอนชัยตูดนะหนอนชัยตูด
มันแบบ มันอยู่ปลายตูดอะแต่ว่าเราขมิบขมิบให้มันฮึบเข้าไปอะ
หัวโผล่ปะเนี่ยหัวโผล่ปะเนี่ย น่าเกลียดสัตว์
ไอ้แทนแทนแทน นี่นี่นี่
โอ้เยี่ยม ไม่มีตะโขบไอเหลือเลยวะ
มีโฮโลอะ
โอ้สัตว์โฮโลก็ได้วะ
เอาเก็บแดงมาเนี่ย
เราถือว่าเราไปช้า
ช้านี่ชิปแพดอ่ะ
ช้ามากอะ
นี่เก็บแดงแทน ชิปแพดเอาเปล่า
โอ้ยเร็วเร็วเร็วยัดแม่ปวด
ไป
เอาเอาไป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 
ขี้ว่ะ
ไปไหนบอย
ไปพี่
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นยาร์ดขึ้นยาร์ด
โอ้ไปบนนี้เลยนะ
ใช่ตรงนี้ว่าเสี่ยงเกินไป
จะวนขึ้นคนบนสุดหรือว่าจะขึ้นแค่นี้
หรือไม่คิดมากก็ไปได้จริงๆนั่นแหละขึ้นไปเลย
เฮ้ยไปคิดมากดีกว่า จะไปจะจะขึ้นไปตรงมาร์คสี่หรือว่าจะขึ้นไปข้างบนเลยวะ
เอ่อ
หรือวันนี้พอแค่ช่องนี้พอ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยกูดูกูดูแมปอยู่
อะไรอะ
สวย
แทน <laughs> กินยาล้าก่อน
ให้บักกี้ก้า
สวยสวย
ขึ้นขึ้นไปแค่ตรงนั้นแหละขึ้นไปแค่ตรงนั้นแหละจริง
กูแทงแขนตัวเองรอเลย
เดี๋ยวพี่เอาบักกี้ให้ก้าวันนี้ไหมครับ
โอเค
อย่างเงี้ยน่าจะ work กว่า
เฮ้ยแต่คันนี้มันน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะพี่เลยให้ผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่เหรอแล้วมันจะหมดเหรอ
มันหมดแล้วเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้ด้วยพี่
อ่ะ
มันรถ drop ไม่ใช่เหรอวะ
คันนี้เขาเติมอะไรวะนะ
มันเบนซินมั้งตอนนั้นอะ
เติมซินเหรอ
ไม่คันนี้แก๊สแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง
ใช่เหรอ
เออคันเนี้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
ได้อยู่บนเขาหมดเลย
อ่ะ ฝั่งนี้คนน้อย
โอ้ยจ้
โอ้ยเดี๋ยวก่อ
เฮ้ย
า
นเดี๋ยวก่อน
บักบักบัก
อะไรวะน่ะ
มันบักมันบักมันบักตรงนี้มันบัก ไอ้เหี้ยแล้วกูชนด้วยเลยสัส ไอ้เหี้ยเฮ้ย แล้วทำไมกล้าไม่เสียเลือดแล้วพี่เสียเลือดวะเหี้ย ก็แปลกดีวะ
โอ้ย
ให้ตื่นเต้นแต่เราอ่ะ
เฮ้ยปกติเวลาแข่งมีคนลงที่นี่ป่ะไอ้สเตเบิลเนี่ย
ตกใจทุกการกระทำเลยว่ะ
มี
สเตเบิลมี
ซอฟเวอร์
ใช่แค่เวลาแข่ง
เหรอ
ลายลาย
คือทั่ว map ไอแทน
ลายลายเครื่องบินเนี่ยเปิมน่าจะลงแถวๆคาเมสกี้หรือสตาร์เบิลอ่ะ
อ๋อ
เปิมอ่ะ
ดีๆนะตรงเนี้ยดีๆนะตรงเนี้ย
ทำไมอะพี่มันเหินเหรอ
มันมีคนนะ
มันมีคนไงทางบ้านทางด้านซ้ายอ่ะ
เราเราเรามีสิทธิ์จะเปิร์มมูดนะไอ้บอย
เออ
เปิร์มมูดจะน่าจะขอบเอา
พูด
ธนวัฒน์สั่งว่ะพี่ ตองเค
เออเออสวยไปซัดบอสไปก่อนไอ้เหี้ยตีน่ะ
ทางนี้มีคนหน้าเราบอยตามถนนเส้นถนนมีคน buggy คันหนึ่ง buggy นะเส้นถนนนะตามเส้นถนน
โอเค
mark mark ที เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เนินระวัง
เนี่ยเส้นถนนแถวๆเนี้ยอ่ะมีคนเนี่ย mark สองเนี่ยแต่มันขับขึ้นมาละ
โอเคโอเค
อันนั้นแค่ล่าสุดที่กูเห็น
ครับ
ออกขวามาขวาเรื่อยๆขวาเรื่อยๆแล้วเราไปเส้นบน
โอเคบ้านซ้ายเคลียร์ ก้าวน้ำมันมีเปล่าน้อง
มีพี่มีไหวไหว
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
โอเค
เอาแค่ไหนวะบอยบ้านนี้เหรอ
เอ่อเดี๋ยวจะเช็คเช็คเซวานี่อ่ะ
หรือ ตัวนี้มีหรือเปล่า
คือเราจะวิ่งเส้นเซวานี่อ่ะ
เดี๋ยวกูปั๊มแม่น้ำนะ ขอขอเดี๋ยวขอ energy drink หน่อยเออมีละมีละมีละ
เฮ้ยเอเดอา
โอ้เพื่อนอยากจะบอกว่าไม่มีไม่มี scope เท่านั้นแหละ
เฮ้ยมีคนขวา
เฮ้ยรถมา เฮ้ยดับดับดับเครื่องไว้ดับเครื่องไว้
ริมถนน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 
โอ้ยเฮียมันขับฉลาดว่ะอันนี้เปิมอันนี้เปิม
ติดริมซ้ายเลยอ่ะ
อืมเปิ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 มอันนี้เปิม
ไม่มีใครเล่นได้ด้วยอาหรอ
เดี๋ยวพี่เล่นให้ก็ได้
ผมเล่นแล้วกัน
กล้าเล่นบ้างโอเค
เฮ้ยขับตามมันไปขับตามมันไปขับตามมันไป
โอเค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 
เร็ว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 เดี๋ยวไม่เห็นมัน
ใช่พี่
เออ
มันรอดมันรอด
ไปหลังน้อยคันหลังติด
เอ๊ะ เฮ้ยช่วยช่วยช่วยมองกันดิแม่งไปถึงไหนแล้ววะ
โห
โอ้น่าจะไกลแล้วอ่ะ
เออตอนนี้ไม่น่ามองทันแล้วอะถ้าเราออกริมเลตอนนี้อาจจะมองเห็นอยู่ว่าสุดทางถ้ามันมาทางริมเลเราน่าจะเห็นมันนะเพื่อน
ริมเลริมเลริมเลชิดริมเลสองคันขึ้นขึ้นเขานี้
ยังไงมันไงมันมันขึ้นขึ้นเออ
โอ้ไอเฮียเล่นลายนี้เลยเออเล่นลาย
เขาขวาเลย
mark สี่กูอะ
แสดงว่าตรงนั้นมีคน บ้านนี้อาจจะมีคนนะ
ตะเวนนี่เงียบสัตว์เลยวะยังไม่ฟาร์มเลย
บอยตรงนี้คืออะไรอ่ะเราเล่นได้ปะ
มาร์คดิ
ตะเวนนี่ยังไม่ฟาร์มเลยไหม
ตรง mark สองเนี่ยที่กูจิ้มอ่ะ
เล่นได้
มันเป็นอะไรบ้านเล็กบ้านน้อยเหรอ
รอดูวงก่อนรอดูวงก่อน
เฮ้ย วงเรา
อุ้ย
บ้านขวาเล่นได้ปะกินดูดิ
บ้านนี้โคตรน่าโดนเลย
บ้านขวามันจะเล่นได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพักพักนี่ก่อนพักนี่ก่อนพักนี่ก่อน
ไม่มีคนอ่ะกูไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย
อ่าไม่ไม่ตีมันตีมันตีมันนั่นแหละไกลๆน่ะยิงมาแล้วมาโดนเจาะยางนะเว้ย
นี่ยิงไกลยิงไกลยิงไกล โอ้ย
เราจะเก็บรถไหมพี่
ขับออกซ้ายไปเก็บต้องเก็บต้องเก็บ
เก็บขับเข้ามาข้างในเนี่ยเข้ามาข้างในแล้วแอบฝั่งนี้เนี่ย
ตรงตรงกูอะจอด safe ได้นะตรงเนี้ย
ปีนไม่ได้ปะ
ตรงนี้ safe ได้แล้ว
เนี่ยตรงหน้าบ้านเนี่ยไอ้กินเช็คบ้านก่อนกินกิน
เออ
ใครวะเนี่ยแทนแทนเช็คบ้านก่อนแทน
มาเลย นี่เช็คแล้วปะ ขึ้นไปขึ้นไป
โอเคเคลียร์ยังไม่ฟาร์ม
เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวกูเก็บ smoke ข้างล่าง
ไอไอแทนมึงไม่ ไม่ไม่มีไม่มีปืน auto ใช่ไหมแทน
มีแล้วมีแล้วมีแล้วพวก
ผมแค่ไม่มีแม็กว่ะมีแท่งด้วยนะตรงเนี้ย
แม็กดำใช่ไหมพี่ก็ไม่มี
smoke หน่อย
เหมือนกัน
เหงามาก
อ้าวเฮีย smoke เก็บไม่ได้เก็บเฮียอะไรมาเยอะเกินไปวะเนี่ยกระสุนเหรอ
พี่พี่บอยคูณอะไรอ่ะ
เนี่ยซับ
คูณสาม
เอาคูณแปดไหม
เอา
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีมีมีไอ้นี่นะมีข้างล่างมีคูณสามนะ
ตรงไหนวะ
มันแง่กันทั้ง
<laughs> คูณคูณสามอยู่ข้างล่างอ่ะไอไอแทน
ห้องไหนละพวก
ห้องข้างล่างเพื่อน
เฮ้ย
ห้องลึกห้องลึกข้างล่างชั้นหนึ่งตรงห้องห้องซ้ายอันนี้แหละชั้นสามห้องคน
เดี๋ยวกูเก็บรถก่อนจอดตรงนี้มัน
เดี๋ยวปะ
สัตว์ มีโอกาสโดนยิงยางเยอะ
ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวดูฮะ
ถ้ามันมาขึ้นเขาหน้าเรา
อ๋อห้องน้ำนี้แทน
นั่นดิ
อ๋อข้างนอกเหรอ
ผมว่าเขานี่คือแบบ
เออ
แต่เรายังขึ้นตอนนี้ไม่ได้แต่ไอ้ก้า มาถึงเราอะ
อืม
โดนหลังใช่ไหม
ฝั่งขวาก็ safe อยู่นะบอยมันยังไม่มีใครยิงได้อะฝั่งเนี้ยดูดิเห็นปะมันไม่มีใครยิงได้เลยเว้ย
ใช่ใช่ เออ ไม่ไม่กูหมายถึงถ้ามันมาจอดเขานี่ไงกิน ไอ้ฝากฝากฝากมองริมเลหน่อยดิ
อ๋อ อ่ะได้ได้ได้
ริมเลเขาขึ้นไปนู่นเลยอะ
โอเคนั่นแปลว่าพี่เดินขึ้นเขาได้ถูกไหม
ขึ้นได้เขา
โอเคเดี๋ยว
โอ้
อยู่นู่นเลยอะ
ดูให้ก่อน
ไปแล้วเหรอริมเลอ่ะ
นี่ประมาณ mark เบอร์สามอะ
ถ้าเขาไม่เล่นเวไกลไกลไกลๆเลยอะ
ไกลไกลเอ้ามันมีตัว
ไอ้สัตว์ยิงกูอยู่เลย
เฮ้ย
หนึ่งอยู่ตรงนี้
อ๋อรู้ละ
<laughs>
ตรงนั้นสองตัวตรงนั้นสองตัวตรงนี้ตัวนึง
ไม่ไม่หน้าหน้าหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดานไม่ได้หน้ากระดาน
เย็ดแม่เกือบแตกไอ้สัตว์
ไม่เห็นไม่เห็นตรงนี้พี่โทษดิ
พี่ก่อนพี่ก่อนหลบก่อน
ผมยิงเองผมยิงเอง
มัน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 เล่นแบบหน้ากระดานไหม
ทักทายทักทาย ว้า เอ้าพี่บอยไปไหนแล้วพี่
พี่มา
บนเขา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  ยาก็น้อยด้วย first aid หนึ่งไอ้เหี้ย
กูมาเอาที่กูกินเอาที่กู
เอ้ยโอเค
เดี๋ยวให้สองอัน
เออ
อยู่ในบ้านเลย
ใครมีแม็กทองไหม
กระสุนทองเหรอเนี่ยข้างล่างก็ตรงเนี้ยตรงพี่เลยเนี่ยหกสิบนัด
เจอละ
แปดสิบดิ เป็นไงบ้างบอย
อุ้ยพี่
สวยบอย
ไปช่วยเลยแล้วกันใช่ไหม
ได้คิวปะ เออ
ได้ฟรีถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
สวยบอย
เอ้า
ได้หน้าหลุมนี่ฟรีได้หน้าหลุม
เอาไปไปไปยิงไปยิงหน้าหลุมไปยิงหน้าหลุม
จะรถไปเคลื่อนตรงนู้นไหมพี่ผมว่าโอเคเลยนะ
ตรงไหนตรงนี้มันยังโดนยิงอยู่อ่ะกล้าถ้าเล่นตอนเนี้ย
โอเค
ใช่แต่ว่าพี่
รถก็โดนด้วยใช่ไหม
ใช่โดน
รถโดนเจาะรถโดนเจาะรถโดนเจาะ
งั้นรอวงก่อนแล้วกัน
ยับเลยยับหมาเลย
โอเคพี่
มันยิงกูมันยิงกู
ไอ้ตรงที่กูฆ่ามีรถสองคันแต่กูว่าเพื่อนมันเล่นข้างในหมดเลยเว้ย
เอาดิเอาดิแลกกันไปคนละเม็ดดิ
เออ
ไอ้เหี้ย
เปิดสักพักล้ม
โอเค
เฮ้ยวงเรา
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องไปละไม่ต้องไปละกูกลับละกูกลับละกลับดีกว่า
เลยอ่ะ
เออ
แต่เขาอะเขาอาจจะมาหาเรา
ไม่จะหกสามด้วยเหรอ
แต่มุมเราจะไม่ได้ยิงฟรีแล้วพี่
คือถ้าจะยิงมันก็ต้องยอมว่ะก้า
อืม
ต้องยอมต้องยอม
ไม่ยอมดีกว่า
โอเคโอเค
ไม่ยอมดีกว่าเชื่อกูไม่ยอมดีกว่า
ถ้าไม่อยากถ้าอยากยิงฟรีอ่ะต้องไปเล่นเขานี้เขานี้เล่นได้สองคน
โอ้แต่ยากอะไปตอนนี้
ไปไหมอ่ะ
ข่าวแล้วนะมันมีโอกาสที่จะโดนสเวนนี่เจาะด้วย
ก็ โดนใช่
คือยอมทิ้งรถ
เออ
โดนหลายทาง
คันหนึ่งไงเอาคันหนึ่งเอารถไปบังไว้ ยอมทิ้งแล้วก็เหลือสองคันไว้เล่นในโอกาสต่อไป
ก็ก็ก็ได้ถ้าจะเอาไปก็ต้องเอาจี๊ปไปอ่ะ
ผมว่าอยู่ดีกว่าอยู่ครบสี่สะดวกกว่าเยอะ
เอออยู่ไม่ได้ไอ้ไปไม่ได้เว้ย
อยู่ไม่ได้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้ว
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ริมเลมันมองเราตลอดเลยเว้ย
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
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 มองตลอดเลย
มันคอยตอดมันคอยตอดเราเรื่อยๆ
มันเหมือนมันจะรอมาทิ่มแทนนี่แหละ
เออไอ้แทนมึงระวังนะเว้ยมันจะทิ่มมึง
เฮ้ย ทิมกูอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ทีม
อุ้ย
เฮ้ยไอ้
แทนที่
airdrop
ดอปตกข้างหลังอ่ะบอย
แทนที่
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาในแข่งกูกูไม่ห้าวเยอะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่อ่ะล่าสุดไอสัตว์ โชกายกู
ล่าสุดในแข่งกูก็เพิ่งไปเอาตายเหี้ย
เออมึงต้องมึงต้องเล่าตอนนี้ก่อนก่อนก่อนจะไปเก็บพูดว่าอะไร
ใช่เหรอ
เฮ้ยยิงโดนด้วยไอ้
กูไม่ตายหรอกเหี้ยสักอย่างอะ
เออเออไปบอกว่ามันกูไม่ตายหรอกประสบการณ์กูแข่งมาแล้วกี่ปีจะตื่นเต้นที่เหี้ยไม่โดนยิงหรอก ไม่ถึงวิเดียวไอ้สัตว์สิ้นเสียง
กระสุนเขาเยอะเลยเนี่ยเขายิงมาจัง
ไอ้สัตว์อย่างฮาเลยกูน่าขี้เลยไอ้สัตว์
ผมไปเอาเองให้ปะล่ะเฮ้ยเขา
ไอ้ข้างหลังข้างหลังมีการปะทะกันว่ะ
จะหายิงมุมยิงได้เหรอเนี่ย
ใครมันเอาเอ็มโฟเคาะวะ
โอ้เท่ปะล่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมภาพกูมันเจ็ดร้อยยี่สิบเองวะ พันแปดสิบ
แต่เพียมึงเท่าไหร่กันมาตอนนี้
ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบห้า
กูเก้าสิบร้อยหนึ่ง ก็ต่ำเลยเพีย
เซอร์วานี่อ่ะล่าสุดยังไม่มีคนนะ
น่าจะมีคนอยู่ข้างในนะแต่เราจะอาจจะไม่เห็น
นั่นเด็กมีแต่คนยิงฝั่งนี้หมดเลยอะ
เพราะตอน ตอนกูวิ่งกูฟรีจัดเลยตอนกูวิ่งมาแต่ว่ามันก็สองสามนาทีมาละ
ครึ่งหนึ่งเลย
โอ้โห กูจะไปต่อนะกูจะไปดูที่ให้ต่อ
บอยได้ยิงได้ซ้ำมาตัวที่ยิงตัวแรกอ่ะ
ซ้ำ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 ได้มาแต้มหนึ่งแล้ว
ตามแล้วได้คิวแล้ว
เอ้าสวย
ถึงคราวที่เราต้องไปต่อ หรือพอแค่นี้
เฮ้ยเฮียนั่นมันยังมองเราอยู่เลย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันมามันมามาพี่พี่ ยิงช่วยหน่อย ได้ปะ
แต่ว่าอ๋อ
ตรงตรงสองร้อยแปดสิบ
อ้าว
อ๋อ
รถระเบิดอะ
แล้วตายเลยเหรอ
อ๋อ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 ไม่มันน็อกมันน็อกอยู่กลางถนนไม่ใช่
ตายเลยนี่
ใช่น็อกกลางถนนผมเตรียมผมเตรียม
ไม่ใช่มัน เออมันน็อกกลางถนน
อ๋อไอ้
สติลไม้ก็
แล้วจัดโมม้ากูมาทำไมวะเนี่ย
เออมันคือเพราะว่าวนเว้ยที่กูบอกอะริมเลยอะ
ไอ้เฮียไอ้ไอ้ไอ้ริมเขายังอยู่เลยนะเว้ยสามตัวที่กูเห็น
เฮ้ยพวกริมเขาใช่มีคนขับรถไปชนริมเขาต่อ โอ้โห
เนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรง mark สี่เฮ้ยมันต้องมาเฮ้ยเราเล่นตะ
พี่ ผมว่าต้องเขาต้อง
อ๋อ
ขอบได้นะ
มา
เราเล่นตะขอบได้นะตรงนี้ที่เราสวยเลย
โอเครอเลยถ้างั้นเราไม่ต้องไปแล้ว
อือฮึ
รับดีกว่าเอาแต้มดีกว่าเพราะถ้าไปเราไปชนตอนนี้มั่วซั่วเราอาจจะแตก
เราต้อง
เฮ้ยมึงไหวปะดูกันมาก่อน
เต็มเลยขึ้นรถ
นั่นดิพี่บอย ผมว่าเราต้องต้องชนข้างหลังให้ทิ้งไป ให้มองเราอะ
โดนไปเม็ดนึง
ดูดูดูหลังไปก่อนนะดูหลังไปก่อนนะ
โอเคผมช่วยอยู่
พี่จะไปดูพื้นที่ข้างหน้าก่อนว่าไปได้ไหม
น็อกตัวหนึ่ง
สวยพี่
น่าจะ steal ได้เอ้ยกระตุกโอ้โหกูล่วงว่ะ
ยิงไปเพื่อน
steal ได้ steal ได้ไปนึงรอ
กูช่วยกูช่วย
เชี่ยมีรถเพิ่งออกจากเซอร์วา
มองไม่เห็นว่ะเพื่อน
เฮ้ยต้องมามุมกูอะ
นี่ว่ะ
สมกชุบว่ะโอ้โหไม่ทันเลยเมื่อกี้กูค้างไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อเห็นละ แต่ไงเขาต้องออกมาพี่ ผมว่าเขาชนชัวร์ เดี๋ยวผมรอห้องน้ำเล็ก
ไอ้เหี้ยแล้วก็ยิงโดนหัวนะกูยิงได้ไงวะคูณสามไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว
เออเหมือนกันไอ้เหี้ยคุณสามเหมือนกันมั้ย
ไอ้เหี้ยแม่งคูณสามแม่งโดนเฉย สาดไปสุยๆโดนเฉย
มีรถมาเหรอพี่บอย
รถจอดห้องน้ำนี้ เฮ้ย
โอเค
ฮัลโหลเพื่อน
ว่าไง
โอเคพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยช้าไปแล้วว่ะ
ทำไมวะ
ทำไม
ตรงนี้ว่างไอ้สัตว์
มีรถมา จอดห้องน้ำ
เออ
มันไม่ว่าง
เดี๋ยว
ห้องน้ำพี่บอยปะ
หรอมีคนละ
กูหาส่วนเขียวแป๊บ
ห้องน้ำมา
ห้องน้ำพี่อะ
ส่วนเขียวมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่มีเลยพี่
เฮ้ยบอย รอดอะไรอ่ะ
อ๋อ
รอดปะ
รอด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 
ขับรถไปไหนพี่
โห
ไม่รอดละ เชี่ยกูไม่รู้มันยิงกูจากไหนวะ กูไม่รู้นะเว้ยว่า
กูได้ยินเสียงแถวแถวเนี้ยไอ้บอยแถวมาร์คสี่อ่ะเสียงปืนอ่ะ
เออแป๊บหนึ่งนะ ในเซวานี่อ่ะไม่ได้ยิงกูในเซวานี่อ่ะไม่ได้ยิงกู
ยางแตก
เอาไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเล่นขอบเนี่ยแหละเล่นขอบเนี่ยแหละเล่นขอบเนี่ยแหละ
เขาขับรถเขาขึ้นรถแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้โจ๊กขึ้นรถกูยิงอยู่
เดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวเราเล่นข้างบนพอเดี๋ยวเราเล่นข้างบนพอเรารับข้างหลังให้ข้างหลังเคลียร์
ข้างหลังมาข้างหลังมา
มันชนมันชนมัน
เห็น
โดนเราชัวร์
ชนมันชน
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนเราชัวร์
มันน่าจะชนเฮ้ยไปเซวานี่ว่ะ
เขาเลยไปขวา
เอาให้รวมทั้งตัวเอามอไซค์มอไซค์เอามอไซค์
เออ
ไว้
โอ้ยติวให้ได้ติวให้ได้
ติวสติว เอ๊ะ
สวยเพื่อน
มันเหลืออีกศพหนึ่งตรงเนี้ย
แล้วกูยิงล่วงได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวซ้ายอีกตัวนึงยังไม่ซ้ำเลยอ่ะ
หมดแล้ว ผมว่าผมว่าติวผมขึ้นไปก่อนได้ปะ
ได้นะกล้าได้นะเพราะว่าข้างหลังเคลียร์แล้วกล้า
ได้ได้ได้ขึ้นได้ก็
อืม
เอาเอาแค่ใกล้ๆนะเว้ยเอาแค่ใกล้ๆตรงนี้
ได้พี่
เฮ้ยมึงกูว่ากูไปเก็บของไปแล้วนะ
โอ้ยกล้าห้องน้ำมีห้องน้ำห้องน้ำมีสอง
นี่นี่ผมได้
เออ
ตัวห้องน้ำมีสองตัว
มึงฟังกูแทนเอา buggy ตามไอ้ก้าไปเดี๋ยวกูไปเช็คศพนี้ไปนึง
เฮียกูไม่น่าตายเลยว่ะไม่งั้นกู ไม่ได้เสียดายว่าตัวเองตายนะเสียดาย position ไอ้สัตว์
สวยกินได้ซ้ำเหรอ
มามุมผมยิงฟรีว่ะ
ซ้ำซ้ำ
กินอย่าเอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งบ้านนะ
ไม่ทิ้งเพื่อนไม่ทิ้ง
ใครอะ
ตอนนี้ยิงมา
ใครที่ขับอยู่อะ
กินมีตะโขบไกลหน่อย
กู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 
เออเออกินอย่าเพิ่งทิ้งบ้านอย่าเพิ่งทิ้ง
มีตะโขบไกลปะ
กูเก็บ
บ้าน
มีขวาอีกตัวหนึ่ง
ไม่ได้กูเก็บไม่ได้แทน
สองร้อยสี่สิบ
มึงยิงรถไหนก้า
สองร้อยสี่สิบใช่
โอ้
ดูหลังให้สุดก่อนกินว่ามันเข้าหลังเราได้เปล่า
แล้วก็ห้องน้ำอ่ะ
เออเออเออ
ไอ้กินต้องโค้งหลังสุดเลยอะ
เอออย่างนี้อย่างนี้ไม่น่ามีละอย่างไรอย่างนี้ไม่น่ามีละไอ้กิน
เดี๋ยวรอรอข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 อตัวนี้ก่อน
กล้าขึ้นเยอะรถจะโดนเจาะยางเปล่า
กูต้องการกระสุนเขียวอ่ะมึง
นี่เซอร์นี่อีก
กูแบ่งได้เพื่อนกูแบ่งได้กูแบ่งได้กูแบ่งได้
เออกูเหลือยี่สิบนัดเอาใช้ปืนเคาะ
ใช่เหรอ
เอาไม่เยอะเอาไม่เยอะเอาไม่เยอะกูมาใช้แค่ปืนเคาะเพื่อน
นี่นี่ยกแล้วยกแล้ว
หลังเราเคลียร์ละหลังเราเคลียร์ละ
แล้วห้องน้ำ
แจมได้นะแจมได้นะ
ห้องน้ำเล็ก
ใช่ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำหน้าเนี่ย
พอน้ำที่สโมองนี่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
วงหนีเราจัดจัดเรารอค่าห้องน้ำนะเรารอค่าห้องน้ำ
กูวง
เฮ้ยมีคนมีคนวิ่งกล้าขอ
ห้องน้ำ
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
วงสองสี่ศูนย์ที่มึงบอกอ่ะ
ห้องไหนอะ เห็นแล้วยิงช่วยกันเลย
เอาไปแป๊บนึง
อืม เออ
ห้องน้ำออกแล้วน่ะ
ไอ้ขอคนหนึ่งที่ที่ไม่ยิงอ่ะขอคนเดียวใครก็ได้
ได้
ใครจะไม่ยิงคนเดียว
กูกูกู
มึงดูซ้ายกินดูเซอร์วานี่ว่ามันออกไปไหน เดี๋ยวรอไม่ไม่ยังอยู่มันยังอยู่ในเซอร์วานี่เอออยู่ในเซอร์วานี่
เข้าใจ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  นึกออกนึกออกแต่พยายามมองที่ว่างๆไว้ก่อน ไอ้บอยคือตีนเข่าเนี้ยเล่นได้นะหมายถึงว่าไปพักก่อน
เห็นที่กูจิ้มป่ะ mark สองอะสีแดง
โอ้ยเฮียมันไปห้องน้ำนี่วะ
ตรงนั้นน่ะมีคน
เนี่ยเซเว่นนี่จอดรถอยู่กูไม่ยิงยามันนะบอยกูให้มันมุมนะ
โดนกูเป็นเม็ดหนึ่ง
ห้องน้ำ mark หนึ่งมีคนปะกิน
ไปดูให้ โอ้โหชัด
มี ห้องน้ำ mark หนึ่งมี
ไกลๆไกลๆมีคนเลย
เฮ้ยไอ้บอยอันนี้ว่าง
เอ่อ
mark สี่
ไม่ว่างมีคน
ไป
อันนี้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  mark สี่นี้
เซอร์วันนี้ออกไปยังอ่ะ
อ๋อตรงนั้นมีเออตรงนั้นได้อยู่
มันเป็นเนินเอารถจอดปิดซ้ายนึกออกปะ
อ่านึกออก
เห็นใช่ปะ
ให้
โอ
เห็นใช่ปะ
ผมไปปะ
เคโอเคเดี๋ยวดีไซน์ให้
พี่บอยบอกผมเลยแล้วกัน
โอเคค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
เอ้ยแต่ตรงนี้มันก็มันก็โอเคปะ
สูดขึ้นมา มึงต้องขึ้นมากูแล้วเอารถไม่ทันเหรอ
ห้องน้ำค่าห้องน้ำได้เปล่าค่าห้องน้ำอ่ะ
เนี่ยตรงนี้มันโล่งนะพี่มันเป็นเนินนะเนี่ย ปิดหลังก็พอแล้ว
ฟังฟังฟังไอ้แทไอ้กินขึ้นรถ
กำลังกำลังกำลังกูต้องมาจุ่มวงเมารถ
เดี๋ยวเราไปจอด
เนี่ย
mark หนึ่งเห็นปะมันจะเป็นห้องน้ำไม้กล้าแล้วแล้วเอารถปิดซ้าย
แต่ตรงนี้ก็โอเคนะพี่
ตรงอ๋อตรงแค่ไอ้กล้าเล่นได้เหรอ
มาร์คหนึ่งคือตรงไหนวะ
เล่นได้เล่นได้
เออเล่นตรงไอ้กล้า
โอเคเอารถ
ชิวชิวชิว
ก่อนเล่นตรงไอ้กล้าก่อนเล่นตรง
จอดปิดซ้ายเอารถ
จอดจอดจอด
ไอ้กล้าก่อน
จอดปิดซ้ายเอารถจอดปิดซ้าย
จอดแล้วมองเซอร์วนี่ดิจอดแล้วมองเซอร์วนี่ดีกว่าเซอร์ว
เออ
โอเค
นี่จะมาบวกเราเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
มอ
เซอร์วนี่
มอเตอร์ไซค์
ไซค์มา
จอดเนี่ย
มา
ช่างมันพี่ช่างมันเอาเซอร์วนี่ก่อนเอาเซอร์วนี่ก่อน
เออ แต่ไม่ได้ขับรถอยู่
ตรงนี้ตรงนี้รอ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 
เซอร์วนี่ขับรถอยู่น่ะ
โอ้นี่ออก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 
เฮ้ย
ข้างหลังยิงผมวะ
ไม่ใช่โซวานี่ยิงสวนมึง
ตรงไหนวะ
ไม่ไม่โดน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 ขวายิงโดนขวายิง
อ๋อมันยิงสวนเหรอ
ไม่มีควันไม่มีควัน
อ๋อเหรอไอ้ที่
กูลงกูลงลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวควัน
ไอ้ที่นี่แหละยิงกู
กูลงลึกกูลงลึกกูลงลึก
ให้เดี๋ยวควันให้กูควันให้กูควันให้กูควันให้
กูลงลึกกูลงลึกกูลงลึก
ควันให้หน่อย
เอ้ยดูโซวานี่คนนึงดูโซวานี่คนนึง
กล้าฟังพี่ เข้าใจเข้าใจ
เมื่อกี้มันตายปะ
อยู่ smoke ยังไม่ตายอยู่
ตายยังไม่ได้ยิง
smoke อยู่ smoke
เออกูโดนไอ้ที่นี่ยิงอ่ะ
กูเสียวเขาหลังนี้มาเว้ย
กูไม่รู้มันยิงจากไหนเว้ยไอ้แทน
ไม่ไม่ไม่ที่ยิงไอแทนอะคือจากหลุมขวาไอแทนมันขึ้นสูงไปนิดนึงเนี่ยไอหลุมไม่ยิง
เออ อ๋อโอเคโอเคเพื่อน
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
กูขึ้นสูงไป
อุ้ยเนี่ยไอเดียตัวเดิมเลยชัดเลยไอสัตว์ใช่แล้ว
ตรงไหนนะตรงไหน
เดี๋ยว
อุโมงค์นี้
ลงขวา
อุโมงค์นี้อุโมงค์นี้อุโมงค์ mark สี่นี้อุโมงค์
อุโมงค์ใช่ปะโอเคโอเคโอเค
mark สี่นี้
<laughs> โดนตัวเดียว
ห่วยเออ
ใครมีใครมีสโมก
กูเลย
เออ
เหลือให้ผมปะ
พี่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 
เดี๋ยวผมจะไปเล่นมุมขวาไว้ แล้วพวกพี่ดูมุมซ้ายก่อนก็ได้
ต่อปั๊บ smoke ไอ้ก็ มีน้ำเหลือป่ะยาน้ำกูศูนย์
ผมมีผมมีเยอะเลย
ไม่สู้หลุมหน่อยดิที่มันยิงพวกมึงเนี่ย
ใช่ผมว่าต้องสู้หลุมเนี่ย
จะกล้า smoke กล้า
ยังไง
ผมดรอปน้ำไปพี่
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
สองสามตัวเลยสองสามตัวเลยไม่ใช่
เอา
เออ
ไม่ใช่แทนซ้ายอีกแทนแทน
เอาไหม ไหนขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ตรง mark หนึ่งเดี๋ยวกู
เย้ย
กล้า smoke หลอดแล้วนะ
mark ให้
ได้ได้
พี่ช่วยกล้ามา
mark หนึ่งเว้ย mark หนึ่ง mark หนึ่ง
มาช่วยมาช่วยขวาก่อนมาช่วยขวาก่อน
พี่มาพี่มาพี่มาพี่
ล่อกูอีก
มุมเราดีมุมเราดี
มาพี่มา
ไอ้สัตว์
มันควันเรา
mark ลอง mark หนึ่งนะอย่าโผล่ไปให้ mark หนึ่งยิง
เข้าใจเข้าใจเรายังเล่นต่อได้นะเว้ย
โอ้เล่นต่อได้ชิวเลย
เรามีรถเรามีรถเรามีรถ
โอเคโอเคโอเคเอามันก่อนเอามุมนี้ก่อน
ห้องน้ำมันน่าจะมีแค่ตัวเดียว
ถ้าเป็นพี่ที่ขวาสุดมุมมันเสียเปรียบว่ะกูไม่มีหมวกว่ะกูไม่ควรวัดไว้ถ้ากูน็อกอ่ะเดี๋ยวมันจะเหลือยาชิ้นเดียวไประวัง
เหมือนมันจะขึ้นมาเอาเราเหรอ
ไม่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 มัน
ถ้างั้น
ผมผม
อยู่ไกล
ถ้างั้นถอยเล่นหลังรถเลย รอก่อนไม่ต้องรีบเนี่ยเราขยับซ้ายนิดเดียวก็เข้าวงได้แล้วนี่ใช่ปะ
เอ้ยไอ้กีดอย่าเดินไปสุดนะโดนนะ ยังโดนอยู่นะ
เออเออ
มันขึ้นขวาสุดไม่โดนยิงเหรอวะ
ไปเดินซ้ายไปให้ดูหน่อยดิไอ้กิน ตรงในวงอะเล่นได้เปล่า
ระวังนะพี่กิน
เล่นได้เปล่า ถ้าไม่ได้เราอาจจะต้องเล่นห้องน้ำแล้ว
ผมไปเล่นต้นไม้ข้างหน้าได้ปะ
ต้องไม้ไหนต้องไม้ไหน
อยากไปเล่นว่ะ เนี่ย
เฮ้ยมึงเห็นตรง airdrop ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใน mark สี่กูอ่ะเอารถไปจอดปิดขวาแล้วเปิดซ้ายอ่ะเห็นปะ
ห้องน้ำมีคนนะเว้ยฟังก่อนห้องน้ำมีคน
เข้าใจห้องน้ำนี้ใช่ไหม
ใช่ห้องน้ำนี้มีคน
smoke ปิดมันนะปะล่ะ
ได้นะสโมกยัดใส่มันสโมกยัดใส่ห้องน้ำก่อน
เออมึงมึงคิดว่าไง
สโมกยัดใส่ห้องน้ำได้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 สโมกยัด
โดนยิงไม่หยุด
smoke แล้ว
ปิดห้องน้ำไป
smoke แล้ว
ยังไงต่อให้เล่นยังไง
smoke ใส่ห้องน้ำแล้วเดี๋ยวตามกูมา
ต้องขับออกทางทางซ้ายขับให้ห้องน้ำยิงแค่กระบอกเดียว
smoke ใส่ห้องน้ำได้ไหมไอ้ก้าน้องชุบได้ชุบได้มึงชุบไป
เฮ้ย ชุบได้ใช่ไหมมีเวลามีเวลามีเวลา
กูไปให้ก่อน กูรอกูรอกูรอ
ผมมองไม่เห็นเขาว่ะ
กูรอกูรอกูรอ
ไม่ไม่เห็นเหมือนกันกูก็ไม่เห็นเหมือนกันยิงยังไงไม่รู้ว่ากูไม่เห็นแม้กระทั่งแสงไฟเลยเหี้ยไม่รู้ว่ามีแฟลชอ่ะ
เขาจะชาร์จเหรอ
ไม่ไม่ไม่แค่ปาเดตมาเผื่อได้คิว
ไปสองคันอย่าไป buggy ไปสองคันขอคนขอคนหนึ่งพร้อมเคมายิงห้องน้ำ
มาเลเซียเนี่ย
ผมผมผมไปผมไปพี่กิน
โอเคโอเค
โอเค
อ่า
เอ้ยงั้นพี่แดนไปเลยพี่แดนไปเลยพี่แดนไปเลย
ไอ้ก้าเคมาให้พี่
อ่าโอเคโอเค
พี่แดนไปเลย
แทนมึงรอ
ก้าเคมาให้กูนะ
ช้าผมช้า
มึงรอเคมายิงห้องน้ำเลย
พร้อมป่ะรอรอออกพร้อมกัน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 
โอเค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  เราจะเอาห้องน้ำก่อนใช่ปะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะ
เอายัง
เราจะไปตรงไหน mark สี่
ไม่เหมือนมาร์คสี่มีคนแล้วบอกว่าไอ้บอย
นั้นที่ห้องน้ำเลยจบ
โอเค
ที่ห้องน้ำห้องน้ำมีตัวเดียว เนี่ยยิงยิงเคมาคนหนึ่ง
เอาตาย
ไว้
สวยบอยเข้าได้เข้าน้ำได้กดกดกดไปเลยกลับมาแทน
ตาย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 
เรียบร้อย
โอ้กูล้มไอ้เหี้ย
ได้อยู่สวยแล้วสวยแล้ว perfect แล้วไอ้ก้าวตัวรอดเลยสวยแล้ว
เข้ามาได้ปะเข้ามาได้ปะ เข้าได้ปะ
เอาตัวรอดเลยตัวรอดเลย
สวยแล้ว
ไม่ได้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 
กล้าได้เลยกล้าได้เลยสวยแล้วสวยแล้ว
โอเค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 
พี่อย่าลืมบอกว่าแทนมึงต้องขึ้นเคมารอไว้เลย
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว ไอ้เชี่ย mark สี่มีคนแล้วเว้ยบอยแม่งเราช้าไปนิดนึง
เออโอเคแล้ว
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่
ว่าวงต่อไปก้ามันอาจจะเล่นได้ด้วยเนี่ย
สวยแล้ว
ผมต้องรออีกนานเลยวะ
ได้อยู่ได้อยู่กล้าคือยังไงมันเล่นได้แน่นอน สู้ๆไหม
เจอวันนี้จะมีคนปะ
โซนี่มีดิ
ฝั่งสเวนนี่ไม่น่ามีนะพี่ว่ามัน
ก็ตีตีที่มันเล่นหลุมเนี่ยก้าพี่ว่ามันอาจจะตีกันอยู่ปะนั่นไงตีกันอยู่ หมวกก้าแตกนะเว้ยระวังโดนนัดเดียวไปเลยนะ
เอาง่ายก่อนยิงอ่ะรอเลือดเลือดรีเต็มก่อนถ้าเลือดเต็มปุ๊บกล้ายิงได้เลย เพราะงั้นเม็ดเดียวก็ไม่แตก อืม
เขาเล็งผมปะ
เฮ้ยมึงอยู่ในวงกล้าเล่นวงหน้าได้
เออชิลเลย
ใช่พี่
หลังฝั่งมึงไม่มีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าถ้า
วงจบ ว่าวงวงจบมึงกล้าวงจบมึง
ไอ้ต้นไม้นั่นเล่นมึงอยู่นะ
เฮ้ย เล็งผมเลยว่ะทำไงดีวะ
เออใช่ต้องรอต้องรอวงหน้ารอวงหน้ากล้าคือกล้าฟังพี่นะเว้ยไอ้ตรงที่มันเล็งมึงอ่ะมันจะเล่นไม่ได้วงหน้าเพราะมันต้องตีกันมันบังคับให้ไฟกันแล้วกล้าขึ้นไปแจมตอนมันยิงกันเว้ย
รอรอ
โอเคโอเค
เออพอมันยิงกันกล้าขึ้นแจมเว้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไอ้นี่ไอ้นี่หมวกเป็นไง
นั่นดิผมมองอยู่พยายามมองอยู่ ผมหมวกสามด้วยเฮีย
อุ้ย จำแจมจำแจม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะเอารถให้ระเบิด
เฮ้ยเฮียมไปโกรธใครมาวะเนี่ยไอ้สัตว์นี่น่ะ
ว่าแต่ฟับยิงเลยก็ได้นะ
เฮ้ยไฟไหม้แล้วกล้าอย่าออกไปกล้าอย่าออกไป
โอ้
เฮียดีเลยเฮ้ยเฮีย
อุ้ย ไม่ดีไม่ดีกล้าอย่างนี้ยิงตีนได้ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี
แต่มันยิงหวยกล้าได้ป่ะฝั่งต้นไม้ฝั่งนั้นอะ
อ่าเดี๋ยวเริ่มแจมละ
มันไม่อยู่ในวงนะเว้ยกล้า มันต้อง
เออว่ะใช่กล้ามันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไอ้ที่มันเลงกล้าคือต้นไม้มาสี่ตรงนี้ไปข้างห้องน้ำเออตอนนั้นน่ะ
เนี่ยมันต้องเดินเดินมาเนิน mark หนึ่งอะกล้า ห้องน้ำมันไม่ได้เดี๋ยวมันก็ต้องตีกันรอดีกว่ากล้าพี่ว่า
ใช่
หรือมันมาเล่นใต้เดือนผมวะ
อุ้ยไม่กล้าหรอกเก่าเกิน
เออจริง
เนี่ยมาควันผมแล้ว
อันนี้ก็ไปไม่ได้นะ
มาควันปิดมึงไง ดูไว้กล้าเผื่อมันระเบิดมา
อ้าวกูตื่นเต้นเลย เฮ้ยนี่ไง มาดิสัตว์มาดิเซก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 ิ
สเต็ปดีสัตว์ ถ้ามึงยิงไปน็อกนี่กูเฮเลยเนี่ย
เอาดิ หุ้ยเข้าหัว
อุ้ยอุ้ยมันรอสวนไอ้ตัวนี้รอสวน
เออมันช่วยมันช่วยยิงอยู่มันช่วยยิงอยู่
อ๋อใช่ยิงอยู่ยังยังมีคนสวนเหมือนกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ได้ลุ้น
ตีตีตีนั้นมีสามตัวกล้าพี่ฆ่าไปแล้วต้นเกมตัวหนึ่ง โอเคออกไปอีกตีหนึ่ง
โอเค
ไอ้ก้าวบอกเดี๋ยวทะเลาะกับเพื่อนบ้านกัน
สวย
กูเดานะตอนนี้อาจจะ
สัตว์ข้างๆก้าวมันเดิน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 
top สี่
เมื่อกี้มันเดิน
ระวังมันมาระเบิดนะกล้า
ซื้อก่อนซื้อก่อน
มันล้มดิ
เฮีย
ปะ
ล้มปะ
มันเจ็บนะเจ็บมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนขวายิงกันนะเหมือนขวายิงกันตรง mark สี่
ไม่ได้ช่วยมึงยิงเหรอ
เลือดไม่เต็มนะกล้าเลือดไม่เต็มนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันวะ
เอาคือ
เอาไว้กะบึ้ม
โดนวงตายไปคนนึงขวายิงกันยับอุ้ยไอ้ก้ามึงที่สองได้เลยเนี่ย
เนี่ย ไหวเตะไม่เข้า
นะกูกะแล้วมันปาระเบิดเอ้ยกล้าออกไปอยู่ขวาได้ปะตอนเนี้ย มันมุมมันได้ไหม
โอ้โหระเบิดมาไอ้เหี้ย
โอ้เอ้ย
กูกะแล้วมันปาระเบิด
เฮ้ยแหลงสามไม่เป็นไรไม่แย่เลยเกมนี้เราโอเคเลยเราโอเคมาก
เอาแต้มก่อนนะไอ้ก้าได้หนึ่ง
เจ้าดูคะแนนก่อน
ไอ้ก้าได้หนึ่ง
ได้หนึ่งหนึ่งคิว
หนึ่ง
ไอ้แทนได้หนึ่งกูได้หนึ่งไอ้บอยได้หนึ่ง
กูได้สองกูได้สอง
อ่ะมึงได้สองก็เป็นห้าเป็นห้าแต้มตอนนี้ห้าแต้มบวกอีกห้าแต้มเราได้สิบเกมสิบแต้มเกมนี้
เออได้สองตัวเลย
สวยสวย
perfect
ที่เราโอเคมากเลยนะเว้ย
โอ้โหผมยิงผมยิงเข้าไปสองนัดเว้ย
เออ